สวัสดีครับ ช่องนี้ไม่ใช่ช่องตุ๊กติ๊กเดอะฮีโร่นะครับ แต่เป็นช่องของเจมส์กิ๊ก Family นะครับ นี่คุณผู้ชม ผมอยู่กับเจ้าของช่องแล้ว
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีหน่อยอีกรอบหนึ่ง
สวัสดีครับ
นี่คุณผู้ชมครับวันนี้ติ๊กมาที่บ้านของน้องเจมส์กับน้องกิ๊กแล้วก็น้องโจ้นะฮะแล้วก็คุณป้าป้าทั้งหลายนะครับ คือวันนี้ ได้มาเจอน้องทั้งสองคนนะครับ ผมก็แนะนำว่าให้น้องเนี่ย ทำช่อง YouTube นะครับ เพราะว่า หลายคนอยากจะติดตามน้องเจมส์นะฮะแล้วก็อีกหนึ่งคนที่หลายคนเพิ่งจะรู้จักนะฮะในส่วนของ FC ตุ๊กติ๊กนะก็คือน้องกิ๊กนะครับ เพราะว่าน้องเสียงดีมากคุณผู้ชมแล้วก็เป็นนักร้องสายประกวดด้วย ตอนนี้น้องกำลังเดินตามความฝัน น้องอยู่นะครับ แล้วก็ผมก็เลยแนะนำว่าให้น้องเนี่ยเปิดช่อง YouTube นะครับในการที่จะ ให้ทุกคนได้เข้ามาติดตามนะฮะจากนั้นมันก็จะพัฒนาในเรื่องของ เป็นรายได้ตามมาทุกคุณผู้ชมช่วย ดันน้องหน่อยนะ ติดตามน้องหน่อยนะครับ ให้กำลังใจน้องหน่อยนะครับ แต่เชื่อว่า สิ่งที่ คุณผู้ชมจะเข้ามาดูช่องนี้นะครับ ที่คุณผู้ชมจะได้กลับไป นั่นคือความสุขจากเสียงเพลงของน้องทั้งสองคนนะครับ โดยเฉพาะน้องเจมส์น้องกิ๊กนะครับ เป็นนักร้องที่เสียงดีมากนะครับ เป็นคนรุ่นใหม่ที่ยังไม่ทิ้ง บทเพลงของลูกทุ่งนะครับ เพราะว่า มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เพลงลูกทุ่งเนี่ยมันซบเซานะครับ แล้วก็มีเพลงอื่นๆเข้ามาแทนที่ แต่ปัจจุบันนี้นะครับ เด็กวัยรุ่นคนรุ่นใหม่นะครับ เริ่มให้ความสนใจบทเพลงลูกทุ่ง เยอะมากเลยทีเดียวนะฮะจนกระทั่งทำให้เกิดศิลปินหน้าใหม่ๆขึ้นมา ผมเชื่อว่าน้องทั้งสองคนเนี่ยนะครับ จะกลายเป็นศิลปินในวันหน้านะครับ ถ้าทุกคนให้การสนับสนุนแล้วก็การฝึกฝนของน้องเองทั้งสองคน วันนี้พี่ติ๊กเป็นกำลังใจให้ กิ๊กแล้วก็น้องเจมส์ด้วย
ครับ
นะคุณผู้ชมนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกแล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปต่อๆไปนะครับ ถ้าเจอน้องกิ๊กเจอเจมส์คุณผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็รู้จัก ช่องไหนๆก็ฝากช่องให้น้องด้วยนะครับ ช่องของน้องชื่อว่า เจมส์กิ๊ก Family นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะไลฟ์นี้คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ
ครับครับ
สวัสดีค่ะ